สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มาชวนทำเมนูขนมหวานกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูขนมไพลินมณีกะทิอัญชันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวน้ำอัญชันกันก่อนนะคะ ก็ต้มน้ำสะอาดจำนวนหนึ่งลิตรให้เดือดค่ะ จากนี้ก็ใส่ดอกอัญชันสดลงไปนะคะ ประมาณ สามสิบ ดอกค่ะ ความเข้มของสีตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดปริมาณดอกอัญชันได้ตามชอบได้เลยนะคะ เราก็ต้มจนดอกซีดแบบนี้ค่ะ จากนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกรองเอาดอกอัญชันออกกันค่ะค่ะ พอเราได้น้ำอัญชันแบบนี้แล้ว จากนี้ก็นำไปต้มต่อให้เดือดเลยค่ะ โดยเราจะปรับจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงโดยการบีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ ก็จะได้สีน้ำอัญชันที่เป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ ในคลิปเราก็ใช้ประมาณครึ่งลูกนะคะค่ะ และเมื่อน้ำอัญชันเดือดแล้วนะคะ จากนี้ก็ใส่สาคูเม็ดเล็กลงไปค่ะ จำนวน สองร้อย กรัม ก็คนให้สาคูเขากระจายตัวให้ทั่วนะคะ ระหว่างต้มก็หมั่นคนบ่อยๆค่ะ สาคูจะได้ไม่ไหม้ติดก้นหม้อนะคะ ค่ะ พอเรากวนจนเม็ดสาคูของเราใสเป็นตากบแบบนี้แล้วนะคะ จากนี้เราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ โดยวันนี้เราก็จะใช้เป็นหัวกะทิกล่องตาอร่อยดีอีกเช่นเคยนะคะก็ใช้ทั้งหมด หนึ่ง กล่องเล็กค่ะ หรือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนี้เราก็จะกวนต่อจนขนมของเรามีความข้นหนืดขึ้นอีกนะคะ โดยตัวเม็ดสาคูของเราเขาก็จะใสแล้วก็สุกทั่วทุกเม็ดนะคะ ค่ะ พอคนได้ประมาณนี้นะคะ จากนี้เราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ โดยในสูตรเราจะใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด สองร้อย กรัมนะคะ สูตรนี้ก็จะไม่หวานมากค่ะก็คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือป่นตามลงไปค่ะ จำนวนครึ่งช้อนชา ก็คนให้เกลือละลายนะคะ จากนี้เราก็จะกวนต่อจนสาคูของเรามีความข้นหนืดขึ้นกว่านี้อีกสักเล็กน้อยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ จากนี้ก็ยกลงจากเตาแล้วนำไปเทใส่ถาดได้เลยค่ะโดยถาดที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นถาดขนาด แปดคูณแปดคูณสอง นิ้วนะคะ ก็เทลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนี้ก็เกลี่ยให้หน้าเขาเรียบเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้ขนมของเราเย็นตัวลงสนิทค่ะ ต่อมาเราก็มาเตรียมมะพร้าวสำหรับคลุกขนมกันนะคะ ก็ใช้เป็นมะพร้าวขูดขาวค่ะ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผสมเกลือป่นจำนวนเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ได้แล้วก็นำมานึ่งในน้ำเดือดประมาณ สิบ นาทีนะคะ มะพร้าวของเราจะได้ไม่เสียเร็วค่ะ แต่ถ้าใครทำแล้วทานเลยจะไม่นึ่งก็ได้นะคะ ค่ะ เมื่อเราพักขนมจนเย็นสนิทแล้วจากนี้เราก็จะมาตัดกันเลยนะคะ สำหรับตัวตัดนะคะ หรือใครจะใช้มีดก็ได้ค่ะ ก่อนตัดแนะนำให้นำไปชุบน้ำก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกับมีดค่ะ ค่ะ เราก็จะตัดชิ้นประมาณนี้นะคะ หนึ่งสูตรก็จะได้ทั้งหมด สามสิบสอง ชิ้นค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็นำมาคลุกกับมะพร้าวที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ นี่นะคะ น่าทานไหมคะ นิ่มมากๆเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการตัดชิ้นให้เล็กลงนะคะ โดยแบ่งครึ่งจากชิ้นที่แล้วนะคะ ถ้าใครตัดแบบนี้นะคะ หนึ่งถาดก็จะได้ทั้งหมด หกสิบสี่ ชิ้นค่ะ แบบนี้ก็จะแบบเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ก็น่าทานไปอีกแบบนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาแพ็คขนมลงกล่องนะคะ วันนี้เราก็ใช้เป็นกล่องพลาสติกใสฝาปิดนะคะ เบอร์ หนึ่ง เอช นะคะ โดยส่วนตัวซื้อมาจากร้านขายส่งอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ ร้อยใบราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ ต้นทุนก็ตกอยู่ที่ใบละ เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ หนึ่งกล่องเราก็จะใส่ไปทั้งหมด สิบ ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนที่เป็นชิ้นใหญ่นะคะ เราก็จะนำมาเรียงแบบนี้นะคะ หนึ่งกล่องเราก็จะใส่ทั้งหมด ห้า ชิ้นค่ะ จริงๆแล้วก็ปริมาณเท่ากันทั้งสองแบบนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนก็ลองไปทำดูค่ะ ต่อมาเรามาดูต้นทุนวัตถุดิบกันบ้างนะคะ โดยหนึ่งกล่องก็จะอยู่ที่ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ราคาขายที่เหมาะสมก็ประมาณ ยี่สิบ บาทนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ